ใกล้ๆมากๆแล้วครับอีก2วัน30มีนาคมนี้ครับผมกับเพลงที่มีชื่อว่าช็อตฟิวแรงไปไหมครับผมอมจริงๆเพลง,ง,งนี้เป็นเฟิร์สโซโลซิงเกิลของต่อเองที่แบบว่าทุกคนไม่ว่าไม่ไม่แม,ม,ม,ม้กระทั่งต่อเองแล้วก็รวมถึงออทีมงานเบื้องหลังทุกคนแบบตั้งใจทําโปรเจกต์นี้ตั้งใจทำผลงานชิ้นนี้มากๆเลยครับผมเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นเราเราในฐานะที่แบบว่า เป็นศิลปินวงมาก่อนแล้วก็เริ่มมีผลงานการแสดงแล้วแต่ว่าไม่อยากไม่อยากทิ้งในในผลงานของการเป็นศิลปินในการเป็นนักร้องในการเป็นศิลปินร้องเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ยังอยากให้มีผลงานผลงานเพลงนี้ตอต่อมาให้กับทุกคนอ่ะได้ติดตามแล้วก็ยังยังจำภาพเป็นต่อในในฐานะคนที่แบบว่าเอ้ยเป็นศิลปินคนหนึ่งเหมือนกันแบบไม่ไม่อยากให้ทุกคนลืมไปว่าเฮ้ยนายเป็น นักแสดงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็เลยแบบมีผลงานมีโปรเจกต์ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ออกมาครับผมตื่นเต้นมากมากครับตื่นเต้นมากๆในในฐานะที่มันเป็นผลงานเดี่ยวของตัวเองด้วยครั้งแรกในชีวิตแล้วก็มันเหมือนกับว่า เอ้ยพอพอมันไม่เคยทํามาก่อนแล้วก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาดีไหมยังไงแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วตอนนี้ในกระบวนการที่เราทำตลอดมาคือเราไม่ได้ทําคนเดียวด้วยเรามีทีมเรามีเรามีทุกคนที่แบบว่าคอยช่วยเหลือคอยซัพพอร์ตเรามาตลอดเพราะฉะนั้นมันก็ทําให้เรายิ่งแบบรีแลกซ์แล้วก็สามารถตั้งใจทําผลงานนี้ออกมาแบบได้เต็มที่แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบในผลงานของเราด้วยงานนี้<ม>เป็นภาษาไทยรึไมคะ มีไปปรึกษาใครบ้างใช่ไหมคะจริงๆแล้วมันเหมือนกับว่าในทีมการทําเพลงของเราอะเราเรามีหลายๆคนที่เขาเรียกว่าเป็นมืออาชีพมากๆในการทําเพลงครั้งนี้เพราะว่าในในส่วนของตัวเพลงเนี่ยเรามีที่เบนที่รนันที่คอยคอยเขียนเพลง เรามีพี่เอบอดแคสทำโปรดิวเซอร์ให้แล้วก็มีพี orp, ่ก๊อฟเอฟเีโรมาร่วมฟิชเชอร์ด้วยเรียกว่ารวมตัวพ่อของวงการเพลงทุกคนแล้วก็ในในส่วนของการกระบวนการทํางานเรายังมีครูพีที่คอยสอนร้องเพลงเรามีพี่มิกที่คอยเอ,อ่อโคโรกราฟท่าเต้นให้ด้วยอย่างเงี้ยเราเรียกว่าทีมเบื้องหลังทุกคนคือตั้งใจทําผลงานชิ้นนี้ออกมามากๆเลยครับเรียกว่า <c oughs> ทุกคำเก็บ <c oughs> ทุกคำ <c oughs> อ,อ,ะอะไรนะครับอบกุักแล้วเหรอคะนาจริงอันสิ่งนี้ต้องแบบต้องขอบคุณทุกทุกคนมากๆเลยครับเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราอ่ะได้สปอยผลงานชิ้นนี้ลงไปในเรียกว่า once last one goodbye party ของเราใช่ไหมฮะแล้วหลังจากนั้นเราก็เลยแบบเฮ้ยในในระหว่างเพลงที่มันยังไม่ปล่อยอ่ะมันจะต้องมีคอนเทนต์อะไรต่างๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันซึ่ง ทั้งทีมคือวางแผนแบบดีมากๆในการแบบปล่อยคอนเทนต์ต่างๆทั้งรูปทั้งวิดีโอรวมถึงมินิซีรีส์ด้วยเพราะว่าเรียกว่าโปรเจกต์เนี้ยมันยิ่งใหญ่มากๆตรงที่มันไม่ได้มีแค่ทําเพลงออกมาทํา MV ชิ้นนึงแล้วก็ปล่อยลงใน YouTube แต่ว่าตัวเพลงเพลงเนี้มัน มันมีความพิเศษก็คือมีช็อตสตอรี่ของตัวเองด้วยที่เหมือนกับว่าเป็นการปูเรื่องทั้งหมดว่าเฮ้ย mm hmm. <Hey, S 2> เรื่องราวใน MV มอ่ะมันจะเชื่อมโยงกับตัวช็อตสตอรี่นี้ที่ลงเป็นมินิซีรีส์3ยี EP ในติ๊กตอกขีดสายเอเดเตนเมนต์ครับผมเหมือนแบบว่าใครแบบว่าเราเป็นต่อกออันนี้ก็จนใจ ครับผมเรียกว่าจุใจมากเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราเราจะโทมากับทุกทคนมากๆก่อนที่จะได้รับชมผลงานตัวนี้จริงๆเพราะว่าทุกคนก็ได้ติดตามมาตลอดตั้งแต่แบบว่าคอนเซ็ปต์โฟโต้มาเป็นช็อตวิดีโอมาเป็นเรื่องช็อตสตอรี่แล้วก็กว่าจะออกมาเป็นเพลงเพลงนึงอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าได้ได้เห็นมุมมองต่างๆของต่อด้วยในการทําอะไรต่างๆแล้วก็นอกจากนี้หลังจากหลังจากนี้ก็คือมันมันจะจบแทน แผนที่สเก็ตโดที่ที่อินไซด์ได้วางเอาไว้ใช่ไหมครับแต่ว่าหลังจากนี้มันก็จะมีผลงานให้ได้ติดตามกันอีกยังมีคอนเทนต์อะไรต่างๆที่แบบว่ายังลงมากกว่านี้อีกครับผมลองฝากทุกคนติดตามกันด้วยั่นซีรีส์จริงๆเพิ่งปิดกล้องไปเรื่องหนึ่งครับผมกับเรื่องใครในกระจกแล้วก็ตอนนี้กําลังเปิดเปิดกล้องไปแล้วเรียกว่าไปถ่ายมาแล้วหนึ่งคิวกับเรื่องเพราะเธอคือรักแรกคร,ร่วมกับ GM เอ็ทีครับผมตืไไ่นเต้นมากครับจริงๆในเรื่อง ใครในกระจกเป็นเป็นครั้งแรกในการแสดง,งต่อด้วยแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะแสดงออกมาเป็นยังไงจากการที่แบบว่าเราไปร้องไปเต้นบนบนเวทีอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราจะต้องมาแสดงเป็นตัวละครในหน้าเซตหน้าฉากอย่างเงี้ยแต่ว่าพอพอ,พอเราเริ่มปรับตัวได้เราเริ่มเรียนรู้ในชีวิตในในกองถ่ายอย่างเงี้ยมันก็สนุกครับผมผมันสนุกามากเรื่องนี้ตอนนี้ถ่ายทําเสร็จแล้วแต่ว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการแบบ ตัดต่อในการทําอะไรต่างๆเรื่องหลังแล้วก็หาสลอดก่อนครับผมเดี๋ยวอาจจะต้องมักกอนาอภิเชีษประกาศอีกครั้งหนึ่งไปแปหน่อยเพลง้องเพลงนครับผมก็ยังไงต้องฝากทุกๆคนด้วยนะครับฝากติดตามฝากซัพพอร์ตเป็นต่อด้วยนะครับกับเพลง โซโล่ซิงเกิลของตัวเองครั้งแรกในชีวิตนะครับกับเพลงที่มีชื่อว่าช็อตฟิลแรงไปไหมนะครับผม30มีนาคมน,นี้ที่ YouTube Inside Entertainment แล้วก็สตรีมมิ่งทุกสตรีมมิ่งเลยครับผมแล้วก็ยังมีซีรีส์นะครับตอนนี้ถ่ายทำสองเรื่องก็คือใครในกระจกกับกะเธอคือรักแรกส่วนอีกเรื่องนึงอาจจะต้องรทอทางออฟฟิเชียลประกาศครับผม <Okay. S 1> ขอบคุณครับ